สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีเช้าวันจันทร์ด้วยค่ะพี่น้อง วันจันทร์ที่ฝนตกน้ำท่วมกันทั่วสมุทรปราการเลยค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้น้ำท่วมทั่วสมุทรปราการพี่น้อง ท่วมไปหมดเลย ปากน้ำก็ท่วม อยู่บ้านก็ท่วม โอ้ย น้ำท่วมพี่น้อง เพิ่งจะเคลียร์ เพิ่งจะอะไรเสร็จ ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยค่ะ หิว น้องเนเน่ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ มื้อนี้น้ำท่วมเลยบ่ให้ไปค่ะพี่น้อง รอดูสถานการณ์ก่อน โอ้ ฝนตกหนักแฮงคักเมื่อคืนนี่นะ ตกหนักมากๆ เลย กับข้าวก็มีหลายเติบอยู่เด้ค่ะพี่น้อง ยังไม่ได้กิน ทำอะไรเพิ่งเสร็จ นี่จ้าพี่น้อง กับข้าวแม่ เห็นบ่นี่ นี่ ไก่กับเป็ดคั่วเกลือค่ะ ไก่กับเป็ดคั่วเกลือ อันไก่กับเป็ดของหวายนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอามาคั่วเกลือ แล้วก็มาอุ่น อันนี้ก็พะโล้ค่ะพี่น้อง พะโล้ พะโล้หมู หมูกระดูก บัดนี้เหลือแต่กระดูก แล้วก็อันนี้ค่ะพี่น้อง เอามาอุ่น เพิ่งอุ่นเสร็จฮ้อนๆ เลยล่ะนี่ค่ะพี่น้อง อุ่นไว้กินเนาะ มันหลายค่ะ ขนมเทียน ขนมเข่ง ส้มโอลูกใหญ่ๆ เห็นบ่ ส้มโอคือลูกใหญ่ๆ เห็นบ่พี่น้องนี่ <laughs> เดี๋ยวจะมาปอกใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจะขอรองท้องก่อน กินขนมเทียนขนมเข่งก่อนพี่น้องเอ้ย นี่มื้อนี้จะมากินขนมเทียนขนมเข่ง อุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อุ่นเรียบร้อย มันหลายค่ะ แจกไปสารพัดสารเพเลย แล้วเอาไปให้หลานก็ตั้งว่าสองถุงสามถุงพี่น้อง หลานชายกับหลานสาว นี่ เสียดายเนาะ ยังกินได้อยู่นะ ใส่ถั่วพี่น้อง
บอกแม่เร็ว
อร่อยอยู่ อร่อยอยู่
Happy birthday แม่เร็ว
นี่แหละค่ะ อาหารเช้าค่ะ
เร็ว พูด
นี่แหละพี่น้อง อันนี้ มื้อนี้กินง่ายๆ ค่ะ กินง่ายๆ กินง่ายๆ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็จะมาปอกไอ้นี่ มันเหนียว หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย สามมื้อแล้ว แต่ว่ากินได้อยู่ เอาไปอุ่น นี่มันเหนียว แซ่บอยู่นะ อันนี้ไก่อบ งอก ไก่คั่วเกลือ โอ้ย เมื่อคืนฝนตกแฮงคักแฮงแน่ น้ำท่วม นอนอยู่ข้างล่างเลย หอบลูกขึ้นไปข้างบนพี่น้อง หนีน้ำ <laughs> หอบลูกหนีน้ำ น้ำท่วม ท่วมหมด สมุทรปราการน้ำท่วมหมดทุกที่ มันเหนียวอ่ะ แป้งมันเหนียวนะพี่น้องค่ะ
อ๋อ ซีตัวกล้องมาพอดีนี่
นี่เห็นปะ กินต่อ สามอันพี่น้อง สามอันแล้วก็อิ่มแล้วล่ะ เดี๋ยวจะมาปอกอันนี้ ส้มโอ แตงโม แตงไทย ลูกใหญ่ๆ <laughs> แต่เก่งเองนะ คนเก่ง มา บัดนี้พี่น้องคะ ส้มโอ ปอกส้มโอกันเด้อ บัดนี้ปอกแนวใดเนาะ ปอกจั่งใดล่ะพี่น้อง <laughs> นี่ ปอกส้มโอไว้ตู้เย็นไว้กินก่อน หน่วยบักใหญ่หนึ่งเนาะ แล้วปอกเปลือกออกก่อน หน่วยใหญ่ เพิ่นปอกกินไปแล้วลูกหนึ่งพี่น้อง ส้มโอมีสี่ลูกอ่ะ เพิ่นแจกจ่ายไปใส่เบิดแล้ว แล้วปอกกินลูกหนึ่ง หวานหวาน หวานเปรี้ยวนิดๆ อมเปรี้ยวหน่อยๆ แซ่บ แซ่บอยู่ค่ะ ฮึบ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  <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ปอกส้มโอบ่เป็นดอกค่ะ นี่ อึบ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  ชุบชุบ ชุบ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  ชุบชุบชุบ ปอกส้มโอเละตุ้มเป๊ะเบิดพี่น้องค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ปอกกินเองเนาะ <laughs> หวาน หวานอมเปรี้ยวนิดๆ อร่อย ปอกไม่งาม ปอกไม่งาม แต่ไม่เป็นไร เราปอกกินเอง เอ้า ส้มโอบ่มีฮอดเม็ด ส้มโอไม่มีเม็ดเลยพี่น้อง ส้มโอไร้เม็ดเหรอ นี่ เอาใส่กล่องไว้ <laughs> ไม่เป็นไร เอาใส่กล่องไว้ค่ะ <laughs> เนี่ย มันหก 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 นี่
เฮ้ย เศษมันไปไหนแล้ว
อะไรพี่เบียร์
เศษ เศษ
ไม่ใช่มันลอย <laughs> ให้มันลอยไปกับน้ำเมื่อคืนแล้วเหรอ น้ำท่วม นี่ ส้มโอลูกใหญ่ๆ ปอกแช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง นี่ ฮ้อนฮ้อน อึบ <laughs> ลืมศึกษาดูเนาะว่าเขาปอกส้มโอกันยังไง นี่ ปอกกินเองหรอก ไม่ได้ปอกขายหรอกนะพี่น้องค่ะ <laughs> แต่อยากหัวเด้ แต่อยากหัวเนาะ นี่ หวานอมเปรี้ยวนิดๆ อร่อย ปอกไม่งาม ปอกไม่งาม แต่ไม่เป็นไร เราปอกกินเอง เอ้า ส้มโอบ่มีฮอดเม็ด ส้มโอไม่มีเม็ดเลยพี่น้อง ส้มโอไร้เม็ดเหรอ นี่ เอาใส่กล่องไว้ <laughs> ไม่เป็นไร เอาใส่กล่องไว้ค่ะ <laughs> เนี่ย มันหก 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 นี่
เฮ้ย เศษมันไปไหนแล้ว
อะไรพี่เบียร์
เศษ เศษ
ไม่ใช่มันลอย <laughs> ให้มันลอยไปกับน้ำเมื่อคืนแล้วเหรอ น้ำท่วม นี่ส้มโอลูกใหญ่ๆ ปอกแช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง นี่ ฮ้อนฮ้อน อึบ <laughs> ลืมศึกษาดูเนาะว่าเขาปอกส้มโอกันยังไง นี่ ปอกกินเองหรอก ไม่ได้ปอกขายหรอกนะพี่น้องค่ะ <laughs> แต่อยากหัวเด้ แต่อยากหัวเนาะ นี่ ปึ๊บ ร้อนหนักมาก นี่ ได้แล้วล่ะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ส้มโอ